สวัสดีครับวันนี้ก็ เป็นวันดีอีกวันนะครับเราก็มี วัตถุมงคลเครื่องรางนะฮะเครื่องรางที่หาดูยากนะ เป็นวัตถุมงคลเครื่องรางที่หนึ่งที่หาดูยากนะหลายๆท่านคงอาจจะมีครอบครองกันแล้ว บางท่านอาจจะยังจะไม่มีนะฮะวันนี้เราก็มีนำเสนอนะครับ วันนี้เป็นอีกคลิปนึงวันนี้เป็นเครื่องรางนะฮะเป็นเครื่องรางเครื่องราง ที่ทุกคนอยากจะไขว่คว้าเก็บหากันมากมายนะฮะ แต่บางท่านก็มีบางท่านก็ได้ได้ครอบครองบางท่านก็ได้มีจากตระกูลเก่าแก่นะฮะ ก็เก่าแก่ที่เก็บไว้นะรุ่นปู่รุ่นย่าก็มีในสมัยนั้นวันนี้ เราก็เบี้ยแก้เนี่ยเราก็จะเอ่ยถึงใครไม่ได้ก็ต้องเป็นของ นึกถึงของสายนครปฐมนะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วของเราเนี่ยนะในสมัยก่อนผมเคยไปเดินพิพิธภัณฑ์ของท่านนะ ไปเดินพิพิธภัณฑ์ของท่านเนี่ยก็เห็นวัตถุมงคลของท่านเก่าๆที่เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็ไปกราบหลวงปู่แล้วก็ แล้วก็เดินขึ้นไปชม ไปชมอ่าวัตถุวัตถุมงคลของที่หลวงปู่สร้างสมัยโบราณโบราณโบราณที่เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะเนาะมีหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มนะอยู่ในนั้นหมดเลยนะ และหลวงปู่เจือนี่กันนะวัตถุมงคลก็เล่นหากันอ่ะวันเนี้ย ผมก็มีเบี้ยแก้นะนี่เบี้ยแก้อันเนี้ยอาจจะเป็นองค์ครูนะในยุคนั้น อันนี้ผมได้มาจากสมัยก่อนผมได้มาจากในเศียรนะในเศียรของปู่หรือของพ่อปู่แล้วกันในสมัยก่อนโบราณนี่นะ นะอันนี้เป็นเป็นองค์ครูนะเนี่ยเป็นองค์ครูนะครับเป็นองค์ครูนะฮะนี่องค์ครูนะครับเนี่ยฮะอันหลวงหลวงปู่เวลาจะทำเบี้ยแก้แต่ละครั้งเนี่ยจะต้องจะต้องมีองค์เบี้ยแก้เนี่ยวางอยู่ข้างๆด้วยนะถือเป็นองค์ครูนะฮะนี่ ข้างในเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมีประหลอด เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะประหลอดเห็นไหมครับประหลอดจะดังเห็นไหมฮะ นี่ประหลอดจะปุ๊กปักปุ๊กปักไม่ใช่น้ำมันเครื่องนี่ไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะนี่รักเก่ารักเกิดดูแบบนี้นี่สมัยก่อนนี่เห็นไหมของหลวงปู่ในยุคนั้นยุค ยุคสมัยของหลวงปู่บุญจะเป็นแบบนี้เลยนี่เห็นไหม ผมเก็บไว้ถ้าใครใครสนใจอยากจะชมของจริง ก็มาได้นะที่สำนักงานเปิดบ้านพระเครื่องที่เดอะทีนะบางวัดปทุมธานีนะหรือแล้วใครติดตาม YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะก็โกอันเปิดบ้านพระเครื่องนะเราก็มาให้ชมกันนะฮะวันนี้ เราเราเราก็มีของดีๆที่เก็บสะสมไว้ก็จะมานำเสนอแบ่งปันให้คนที่เขาอยากไม่อยากจะรู้ เป็นการศึกษานะอย่าไปคิดอะไรมากนะเราศึกษาร่วมกันนะ เนี่ยวันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งเห็นไหมนี่ จะเป็นดูดูดูตะเกียบดูทองแดงเห็นไหมเป็นลวดขดทองแดงสมัยก่อนนี่ไหมจะขึ้นอย่างเงี้ยถ้ายุคเก่าๆทองแดงจะขึ้นเป็นสนิมเขียวๆนิดๆนิดๆเห็นไหม นะจะออกสนิมเขียวๆนิดๆนิดๆเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ฮะ เห็นไหมดูความเนี่ยแห้งของรักยุคเก่าๆสมัยก่อนนะสมัยก่อนนครปฐมก็รู้ๆอยู่นะอยู่น้ำเมนลุ่มแม่น้ำคลองศรีเนี่ยก็จะค้าขายกับพวกคนจีนก็จะมีรักจีนบ้างมีพวกอะไรอะไรก็ว่ากันไปอ่ะถือองค์ครูนี่ผ่านไปนะ วันนี้เราก็มาดูองค์ที่พิเศษนิดนึงพิเศษอันนี้เป็นองค์ครูองค์หลักอยู่แล้วเนาะอืม มาดูเบี้ยเบี้ยแก้นี่ครับนี่พุกผงยานะฮะเห็นไหมได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมฮะดังตุ๊กตุ๊กตุ๊กอ่านี่นะผมอยากให้ดูเลยนี่ เนี่ยจะพุกผงยาพอกด้วยผงคุกชันพวกอะไรพวกนี้ผงยาหลวงปู่บุญสมัยก่อนนี้นะเห็นไหม เห็นไหมนี่จะหายากมากนะนี่ดูความแห้งลานเก่าถึงยุคแล้วล่ะนะพูดง่ายนะใครเจอแบบนี้เก็บไว้นะไม่ของปลอมทำไม่ได้นะถึงยุคการเวลานี่เห็นไหมนี่จะฝังนี่เห็นไหมนี่จะติดพระนี่ ปกก่อนผมมีมีมีพวกหลายๆท่านมาขอแบ่งปันมาก็มีนะ อันนี้เป็นสะดุ้งกลับนะฮะนี่เห็นไหมเอามาให้ชมกันฮะนี่ เนี่ยจะมีมิติของเขาเป็นผงยาหลวงพ่อบุญพอกผงเนี่ยหายากมากนะครับวันนี้ก็เรามาเสนอกันนะ ไว้ไว้เป็นไว้เป็นทานเป็นครูกันนะหลายๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะ ใครยังไม่มีอันนี้แบบนี้ฮะนี่เห็นไหมเห็นไหมดูฮะเห็นไหม เห็นไหมนี่นี่ฮะนี่เห็นไหมความเป็นธรรมชาตินะนี่นี่เห็นไหม หลวงพ่อบุญนี่ผงยาเนี่ยโอ้โหสมัยก่อน จะสร้างผงยาจะทำผงยาแต่ละครั้งต้องโอ้โหต้องต้องใส่ชุดขาวห่มขาวทำในโบสถ์นะต้องมีคนถือเพศพรหมจรรย์อะไรกันแล้วแต่ผงยาคนนี้ผงยาจินดาอยู่หลวงพ่อบุญนี่โอ้โหเมื่อก่อนนี้ นะในยุคสมัยนั้นท่านก็รู้อยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมการเวลาเห็นไหมเขาจะมีแบบนี้เลยนะนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม หายากนะครับแบบนี้หายากนะนะนี่หายากนะหายากนะครับนี่หลวงพ่อบุญนะนี่เป็นเบี้ยแก้นะอ่ะ อีกองค์ครับนี่ก็เหมือนกันนี่นี่ สวยๆพวกแบ่งหมดแล้วอันนี้เก็บไว้ครับถือว่าเป็นยุคแรกๆนะเป็นเนื้อผงยาอันนี้ก็อีกนี่ก็อีกอีกลูกนึง เป็นเบี้ยแก้ให้พกไว้นะสมัยก่อนนี่ ใครเดินทางไปไหนมาไหนผ่านจะมีของป่ามาเยอะมีคุณไสยมนต์ดำกันนี่เห็นไหมเปิดมาปุ๊บเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่คล้ายเป็นซุ้มเลยเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม เห็นไหมวันนี้จะมีจะมีให้ชมครับสองอย่างฮะนี่เห็นไหมนี่ ฮะเห็นไหม ใครวันนี้ใครได้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในวันนี้เป็นอีกคลิปนึงเราก็มาร่วมกันนะฮะวันนี้ถือให้ให้ความรู้นะ ของสายหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนี่เห็นไหมหลายๆท่านนะเห็นไหมฮะดูความลานแห้ง เก่า จะมีรอยจานอักขระเต็มเลยฮะเห็นไหมเห็นไหมนี่ฮะเนี่ยฮะก็วันนี้ก็ วันนี้ก็ ก็เป็นคร่าวๆนะวันนี้ก็ขอให้วันนี้ ขอให้ไปแก้นี่ใครสนใจอยากจะมาชมก็มาได้ที่เดอะทีเนาะนะนี่เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยฝากไว้ด้วยนะครับนี่เป็นแบบนี้ อาจจะไม่ไม่บรรยายชัดเจนก็ ไม่ชัดเจนบ้างก็ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็อย่าถือสากันนะเราก็เวลามันน้อยเราก็ทำอะไรมากไม่ได้นะเราก็พอรู้เป็นสังเขปสังเขปพอใครมีแบบนี้ก็เก็บไว้นะครับวันนี้ก็คลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ